สังเกตไหมครับบริเวณรอบโคนต้นหญ้าเขียวชอุ่มไปหมดเลย เห็นปะหญ้าเขียวชอุ่ม เหตุผลง่ายนิดเดียวครับคือถ้าใครตามคลิปก่อนๆหน้านั้นนะช่วงที่เราเก๊กน้ำเพื่อจะเอาดอกเนี่ยเราต้องทำโคนให้มันเตียนทั้งหมดเลยนะครับระบายความชื้นนะครับเพื่อที่จะเอาดอกพวกนี้ หลังจากที่เราได้ดอกมาแล้วตาปาตะปูเหยียดตีนหนูมาแล้วเราก็ต้องมีการเพิ่มน้ำถูกไหมครับหลังจากนั้นเราจะไม่ตัดหญ้าเลยนะครับเหตุผลที่เราไม่ตัดหญ้าหนึ่งเพราะว่าพื้นที่โป่งน้ำร้อนแห่งนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่แห้งเร็วดินค่อนข้างที่จะเก็บความชื้นไม่อยู่เราก็ต้องอาศัยให้น้ำด้วยแล้วก็เลี้ยงหญ้าไปด้วยเพื่อควบคุมความชื้นไม่ให้ระเหยไปเร็วนะครับเพื่อให้มันหล่อเลี้ยงดอกพวกนี้ให้สมบูรณ์สังเกตไม่มีดอกร่วงเลยนะครับเพราะว่าความชื้นในดินมันมีอยู่นะครับปัญหาที่เราจะเจอกันบ่อยๆก็คือน้ำเยอะน้ำเกินดอกร่วงน้ำน้อยดอกร่วงอะไรพวกนี้นะครับอันนี้สามารถที่จะใช้วัชพืชหรือหญ้าเนี่ยเป็นตัวควบคุมความชื้นได้เอาความชื้นมารักษาบำรุงดอก บำรุงใบ ให้มีความอุดมสมบูรณ์เพื่อที่จะเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกได้ในโอกาสต่อไปสังเกตแพนไปดูรอบสวนได้ครับ หญ้าเขียวจะอุ้มไม่หมดเราไม่ตัดนะครับหลังจากที่ช่วงเป็นดอกนะจนถึงหางหญ้าขึ้นเกล็ด ถ้ามีเวลาก็ค่อยมาทำความสะอาดมันนะอันนี้คือเทคนิคที่นี่